ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ 8 เมษายนครับ 2565 ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าราคาได้กลับขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวต้านของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณ 1,940 และ 1,950 นะครับซึ่งในภาพรวมของ time frame ใหญ่เนี่ยยังเป็นทิศทางของการขึ้นแต่ยังไม่รู้ว่าจะเบรกเอาเวฟไหนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องติดตามกันนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงหากรับชมกันครั้งแรกนะเป็นรับชมครั้งแรกหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอด Line แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานครับได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็ต้องบอกว่าอย่าลืมรายการใหม่ของเราพรุ่งนี้นะครับเพราะนั้นใครที่ติดตามกันไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไลฟ์มีแจ้งเตือนกันแน่นอนนะครับก็จะได้ติดตามสำหรับมือใหม่จริงๆอย่างคุณโทนี่นะครับรายการใหม่ของเราที่เพิ่งคลอดมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เท่านั้นเองนะครับแล้วจะได้ไปเคาะประเด็นไปตบประเด็นกันว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีข้อผิดพลาดข้อไหนบ้างที่มือใหม่อย่างคุณโทนี่ซึ่งเป็นตัวแทนกับเพื่อนๆทุกคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยควรจะปรับตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ 3 ทุ่มเราจะได้เจอกันนะครับเพราะนั้นติดตามกันไว้ครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเข้ามาร่วมรับชมหรือพูดคุยในกลุ่มของเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอเลยมาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราดีกว่าครับไปที่ภาพเดือนกันก่อนละกันนะครับต้องบอกว่าภาพเดือนจริงๆเนี่ยด้วยความที่ภาพเดือนมันจบมาแบบนี้แหละทำให้ผมมองว่าในเดือนเมษาเนี่ยมีโอกาสที่จะออกหน้าไซด์เวย์และยังมีความกังวลครับว่าจะโดนทุบได้อันนี้คือความกังวลที่มีอยู่มีโอกาสทุบได้อันนี้ต้องระวังสาเหตุมาจากอะไรครับสาเหตุมาจากแท่งเดือนมีนาที่ผ่านมาซึ่งสัญญาณที่ส่งมาเนี่ยต้องบอกว่าน่ากังวลเหลือเกินสำหรับเดือนเมษายนนะครับที่จะออกหน้าไซด์เวย์เพราะฉะนั้นขึ้นมาเยอะๆขาบายอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้าแบบเต็มตัวเข้าได้ไหมเข้าได้ผมเองก็เข้าคันมือเหมือนกันอยากกลัวตกรถเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าอีกในหนึ่งก็ต้องเผื่อใจไว้อีกครึ่งหนึ่งครับว่าเดือนมีนาที่ผ่านมานั้นส่งสัญญาณมาในลักษณะที่ต้องบอกว่าเป็นการกดดันภาพเดือนเมษาเหลือเกินให้ออกไปนะครับน้ำหนักไปทางไซด์เวย์สัญญาณที่มาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับแต่ว่าเนื่องจากเทรนด์เป็นทิศทางการขึ้นเพราะนั้นผมจึงให้น้ำหนักเพียงแค่ไซด์เวย์ก็เพียงพอแล้วนะครับก็คงจะไม่ได้มองถึงขนาดการทุบขายอะไรนะครับแต่ต้องบอกว่ามันมีรับสุดท้ายอยู่นะครับที่มองกันเอาไว้คือ 1880 นะเพราะนั้นต้องระวังสำหรับภาพใหญ่ภาพเดือนนะครับยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการขึ้นสำหรับเทรนด์เดี๋ยวต้องรอติดตามรอดูครับอาจจะใช้ time frame เล็กในการหาจังหวะกระโดดขึ้นรถกัน นะครับมาที่ภาพของสัปดาห์ครับภาพสัปดาห์จริงๆด้วยสัปดาห์ที่แล้วที่จบมานะครับในสัญญาณของแท่งเทียนต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่จะส่งผลให้ในสัปดาห์นี้ปิดบวกกันได้นะครับอันนี้คือภาพของสัญญาณของสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการ sideway ผมจึงลดการวิเคราะห์ในส่วนของภาพแท่งเทียนออกไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะค่อนข้างมีความผันผวนนะครับถ้าสังเกตดูให้ดี3สัปดาห์4สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาจะเป็นบวกลบบวกลบอยู่แบบนี้ครับลบบวกลบบวกอยู่แบบนี้ราคาค่อนข้างจะสลับไปมานะครับอันนี้คือสถานการณ์ในช่วง sideway นั่นหมายความว่าถ้าสัปดาห์นี้แม้จะบวกเข้ามาได้สมมติสัปดาห์นี้ปิดบวกมาได้สัปดาห์หน้าอาจจะปิดแดงเลยก็ได้มันยังเป็นช่วง sideway อยู่เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบดีใจนะครับส่วนตัวผมเองจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักของแท่งเทียนไปมากนักนะครับสำหรับช่วงนี้นะเพราะว่ารอการ sideway ก่อนนะครับทีนี้ถ้าไม่ให้น้ำหนัก sideway แล้วจะมองภาพตลาดกันยังไงก็ต้องมองว่าช่วงนี้นะครับราคาหลังจากที่ขึ้นมาทดสอบนะครับ high ที่เป็นบนสุดนะครับ W5 นะครับราคาได้ถูกทุบกลับลงมาเล่นถึง W2 ซึ่งตอนนี้นะครับเราให้น้ำหนักในยะของ W2 กันเอาไว้ว่าจะเป็นแนวรับที่สามารถรับเทรนด์นี้ได้ใครตามมานานแล้วต้องจำได้แน่นอนครับสำหรับส่วนนี้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้เราติดตามในส่วน W2 การ sideway หรืออะไรใดๆก็ตามถ้าจะยังเป็นขาขึ้นต้องบอกว่าไม่ควรหลุด W2 แล้วครับหรือเอาแบบใจดีสุดและรับสุดท้ายเลย 1880 ครับคือโลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองต้องบอกว่านี่คือคิดว่าจะเป็นรับที่ไม่ควรหลุดละเพราะอะไรเพราะว่า time frame สั้น time frame เล็กได้ break trend ออกมาแล้วนะครับจึงเป็นสัญญาณที่บอกว่าให้น้ำหนัก W2 และ 1880 ได้แล้วว่าจะเป็นโลสุดท้ายก่อนที่จะตั้งฐานกลับมาเป็นขาขึ้น อีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นตอนไหนไม่รู้แต่เงื่อนไขว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มกลับมาขึ้นเดี๋ยวเราได้คุยกันใน time frame เล็กนะครับคือใครตามมาหลายวันน่าจะจำได้อยู่แล้วแหละใช่ไหมเงื่อนไขการขึ้นนะครับคือการที่จะต้องมายืนนะครับ D4 ให้ได้ครับ D4 อยู่ในช่วงนี้ครับต้องบอกว่าเป็นช่วง loop เป็นช่วง gap นะครับแนวต้าน 1950 ตรงนี้ต้องผ่านให้ได้ก่อนแน่นอนมันต้องผ่านแน่ๆถ้าเกิดจะทะลุ D4 นะครับแต่การที่จะ confirm ตัวเองว่ากลับมาขึ้นแล้วนะครับไม่ sideway แล้วไม่อยู่ในช่วงของการ sideway แล้วพลิกกระดานกันไปเลยวิ่งกันตั้งแต่สัปดาห์นี้เลยวิ่งกันตั้งแต่ต้นเดือนนี้เลยต้องยืน D4 ให้ได้อยากได้ไหมโอ้ใจผมนี่อยากได้มากครับอยากได้ทะลุขึ้นมา D4 มากๆแต่ถ้าตลาดไม่ให้ก็คือไม่ให้ตอนนี้ผมจะยังไม่ขอพูดในการที่กลับมาขึ้น แบบ strong trend แบบไหน strong trend แบบนี้ครับการขึ้นแบบ strong trend จะเป็นแบบนี้ตอนนี้จะยังไม่ขอพูดถึงภาพนี้ว่าเป็น strong trend แต่จะมองแค่ยังเป็นการพักฐานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นยังไงซะอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้ามาเต็มตัวอย่างที่ได้เกริ่นไว้ตอนต้นวิเคราะห์เพราะอะไรยังมีโอกาสครับที่ราคาจะเคลื่อนตัวเป็นลักษณะนี้ครับ sideway up ได้กรอบราคาลึกกว้างได้แค่ไหนต้องบอกว่ามีโอกาสกว้างสุดได้ถึง D2 ครับหรือ W2 ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี่แหละว่าไม่ควรหลุดแล้วและการฟอร์มตัวชุดนี้อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้ครับ sideway up ในกรอบกว้างๆก็ได้เช่นกันจะวิ่งจริงๆ strong จริงๆหลุดมาให้ได้ครับโซนนี้หลุดมาให้ได้ครับขึ้นมายืนให้ได้อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็น strong trend นะซึ่งเมื่อไหร่ที่ strong trend เข้าเราจะไปมองเป้ากันที่ 2,200 นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อในเรื่องนั้นนะครับยังวางเป้าไว้ตรงนั้นอาจจะเป็นขานี้ก็ได้อาจจะเป็น wave นี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยว wave นี้เราไปมองกันลึกขึ้นครับที่ในส่วนของภาพ1ชั่วโมงช่วงนี้สังเกตนะครับผมจะไม่ได้พูดถึงแท่งเทียนมากนักนะครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงสภาวะ sideway นะแท่งเทียนอยู่ดีๆจะพลิกไปมาได้ตลอดจะเห็นนะอยู่ดีๆฉันก็อยากจะพลิกฉันก็อยากจะพลิกฉันก็อยากจะทุบเพราะนั้นช่วง sideway พฤติกรรมเป็นแบบนั้นผมถึงบอกอย่าเพิ่งรีบดีใจจนกว่าราคาจะหลุดยืน D4 ขึ้นมาให้ได้นี่คือ D4 นะครับราคาเท่าไหร่ต้องบอกว่ายืน 1970 ขึ้นมาให้ได้ครับถึงจะมองว่าเป็น strong trend อีกครั้งหนึ่งเฮ้ยช้าไปหรือเปล่า 1970 ตกรถไหมไกลเกินไปไหมอย่างที่ผมบอกถ้ามันยืนได้กระชากขึ้นมา strong trend ได้เป้าหมายเรา 2,200 ครับอย่าบอกตกรถเลยคุณถือจนให้ถึงปลายทางเถอะคุณถือให้ถึงปลายทางเลยอย่ากลัวตกรถเลยครับนะส่วนใหญ่พอกำไรทนถือไม่ได้ครับพอขาดทุนโอ้โหทนแดงทนกันได้ใช่ไหมนะครับเพราะนั้นเอาเป็นว่า 1970 แบบยืนกระชากขึ้นมาสวยๆค่อยไปว่ากันในเรื่องของ strong trend อ่ะทีนี้ถ้าไม่ไปในภาพของ strong trend ไปไหนได้บ้างนะครับอย่างที่เราตามกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้แนวต้าน 1950 ครับแนวรับต้องบอกว่าในภาพของ 4 ชั่วโมงเรามองกันไว้ 1880 ครับแต่มันจะมีรับกลางๆเทรนตรงนี้นะครับเราให้เป็นรับของ 1 ชั่วโมงด้วยนะครับก็คือบริเวณ 1,910 ครับต้องบอกว่าเมื่อ 2 วันก่อนหรือ 3 วันก่อนที่เราคุยกันเอาไว้ตอนที่ราคาลงมาทดสอบบริเวณ 1,910 เราคุยกันไว้แล้วว่ามันเป็นสัญญาณเป็นจังหวะของการบายคนที่เล่นฝั่งบายควรเสี่ยงได้นะครับสำหรับใครที่เล่นสั้นและต้องบอกว่าตอนนี้ควรขายแล้วครับไม่ใช่โอ้โหเห็นราคาขึ้นเยอะครับโลภอยากจะเอาต่ออยากจะไปต่อฉันจะไปเก็บนู่น 2,000 ใจเย็นๆคุณเข้ามาด้วยเงื่อนไขของการเล่นสั้นคุณก็ควรที่จะออกด้วยกลยุทธ์ด้วยแผนการออกหรือปิดออเดอร์ด้วยการเล่นสั้นเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้ามาที่ 1910 เราเคยคุยกันไว้แล้วนะครับสำหรับกลยุทธ์การเล่นในกรอบ sideway ขึ้นมาสัก 70% ขายทิ้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าอยากได้ไม้ยาวไปดู time frame ใหญ่ครับไปดูพี่ใหญ่เขาไปดูภาพ4ชั่วโมงไปดูภาพ day เขาหน่อยไม่ใช่โอ้ฉันเข้าตรงนี้1910แล้วฉันอยากจะไปถือยาวกับเขานะเพราะว่าปัญหาคืออะไรหลอดคุณก็ไม่ได้เหมือนเขาถูกไหมการทนสวิงการทนการแกว่งทุนสัดส่วนของหลอดคุณก็ไม่ได้ reward คุณก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะนั้นแบ่งกลยุทธ์ต่อกลยุทธ์ตัวเองให้ดีครับว่าควรขายอย่างที่ผมว่าหรือเปล่าแต่ขึ้นกับดุลยพินิจของส่วนบุคคลนะครับผมไม่สามารถที่จะไปจับมือใครขนาดนั้นได้นะแต่ว่าถ้าเกิดด้วยกลยุทธ์ของการเล่นสั้นเล่นภาพ1ชั่วโมงเนี่ยควรออกครับเพราะตอนนี้ราคาเข้าสู่ในโซนของแนวต้านที่เราคุยกันไว้คือ1950ครับ นะอันนี้พูดให้ฟังนะ <laughs> เดี๋ยวในภาพของชั่วโมงเดี๋ยวเราได้คุยภาพนี้กันต่อแล้วผมรวบไปเลยแล้วกันได้ไหมนะทั้งชั่วโมงทั้ง4ชั่วโมงเพราะว่าตอนนี้เราเห็นกรอบค่อนข้างชัดเจนนะครับคือ1950 1910นะครับค่อนข้างที่จะทับซ้อนและเห็นได้ชัดอยู่นะครับแล้วก็รับสุดท้ายคือ1880นะเพราะฉะนั้นในกรอบของคนเล่นชั่วโมงมันมีกรอบแค่นี้แต่กรอบของคนเล่น4ชั่วโมงมันกรอบเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแยกให้ดีและอีกจังหวะหนึ่งตอนนี้ที่น่ามองคืออะไรครับต้องบอกว่าตรงนี้คือโซนแนวต้านอันนี้เรากลับมาภาพชั่วโมงก่อนนะภาพชั่วโมงกรอบของมันคือตรงนี้ครับควรทำอะไรควรทำอะไร โซนนี้ถ้ามองภาพว่ายังเป็น sideway ของ4ชั่วโมงโซนนี้ควร short ครับไปเก็บเป้าที่ไหนครับบริเวณเอาเผื่อๆแล้วนะเอาใจดีแล้วนะ 1,900 ครับเอาแบบไม่โลภแล้วนะ อันนี้คือเอาแบบไม่โลภแล้วนะเพราะถ้าโลภมันก็ยังลุ้นกรอบลงไปดันได้ต่ำกว่านั้นเพราะนั้นตอนนี้สำหรับภาพของคนที่เล่น4ชั่วโมงนะครับกรอบนี้ 1,950 ครับเป็นโซน short ของกรอบ4ชั่วโมงครับเป้าหมายของ4ชั่วโมง 1,880 ครับยังให้ภาพนี้อยู่ใจผมอยากให้ขึ้นครับแต่ถ้าเล่นตามกลยุทธ์ของคนที่เล่น sideway ถ้าตามวินัยแล้วควร short ครับแต่ถ้าคนอยากลุ้นขึ้นไปดู day เพราะตอนนี้4ชั่วโมงคือ sideway คนละเรื่องนะครับนะคนละเรื่องนะครับเอาไว้เบรกเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากันหาจังหวะไล่นะค่อยว่ากันให้ภาพนี้ไว้สำหรับ time frame 4ชั่วโมงไปที่1ชั่วโมงครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับกรอบของชั่วโมงอยู่ที่เท่าไหร่ 1,910 ครับแนวต้าน 1,950 ครับโซนนี้คือโซนอะไรครับใครมีของอย่างที่บอกเก็บมาตรงนี้ใครที่เก็บมาตรงนี้ขายไปก่อนเพราะอะไรมันมาตามสิ่งที่เราคุยกันไว้แล้วคือขึ้นมา 70% ของกรอบราคาขายทิ้งไปก่อนโซนนี้ควรทำอะไรครับโซนนี้ควร short ครับมาขายเท่าไหร่ครับขาย 1,920 ก็ได้30 เหรียญทองคำถ้าพลาดตอนนี้ราคาอยู่ 45 คุณตั้งสัก 55 ก็ได้ SL 10 เหรียญทองคำเสี่ยงไหม1ต่อ3นะครับเสีย 10ได้ 30 เหรียญทองคำนะครับหลอดใครเล่นเท่าไหร่แล้วแต่ครับแล้วแต่คนแล้วแต่ทุนครับเอาเป็นว่าเสีย 10ได้ 30 เอาไหมเสี่ยงไหมถามตัวเองครับผมตอบแทนไม่ได้อันนี้เป็นภาพของชั่วโมงนะครับยังให้ภาพนี้อยู่แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นจังหวะของ4ชั่วโมงจะ short ตรงนี้แล้วไปลุ้นเอา 1,900 ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไปเล่น time frame 4 ชั่วโมงซะโอกาสผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอนะครับผมไม่ใช่ผู้กำหนดขึ้นลงของกราฟนะต้องบอกแบบนี้นะครับมันอาจจะเป็นจังหวะนี้ก็ได้ที่เบรกแล้วกระชากขึ้นไปแล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นขาขึ้นก็ได้ผมบอกเอาไว้นะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดด้วยตามกลยุทธ์อ่ะจังหวะนี้คุณก็ได้ short ถูกปะคุณลงมาขายตามกฎคุณก็ได้ไปแล้ว1ชุดถูกไหมครับคุณมาเก็บตรงนี้เมื่อสัก 2-3 วันก่อนเราก็พูดนะว่ากรอบนี้คือแนวรับแล้วคุณมาขาย 70% ในจังหวะนี้คุณได้ไปแล้วสมมุติคุณได้2จังหวะนี้แล้วอ่ะผมตีตัวเลขกลมๆอ่ะสัก50ตรงเนี้ยก็ต้องมี50เหรียญทองคำอ่ะที่คุณเก็บได้อ่ะ short ฝั่งนี้ buy ฝั่งนี้คุณได้ไปแล้ว50เหรียญทองคำถ้าคุณจะเสี่ยงเข้าแล้วคุณ SL สัก10สู้ไหมแค่นั้นแหละไม่ใช่อุ้ยกลัวเสียกลัวคือการลงทุนมีความเสี่ยงครับแต่ต้องตอบตัวเองให้ดีว่ากลยุทธ์คุณอยู่ตรงไหนไม่ใช่อุ้ยฟังทางนู้นทีเทไปทางนู้นทีเทไปทางนี้ทีถูกไหมส่วนตัวผมบอกเลยผมเล่นกลางยาวครับเพราะนั้นจังหวะนี้แหมสวยเหลือเกินอยากเล่นเหลือเกินจังหวะ buy ก็น่าเล่นเหลือเกินเล่นไหมผมไม่เล่นเพราะผมไม่มานั่งเฝ้าเท่านั้นเองครับถูกไหมบางทีบางจังหวะผมปล่อยกันเป็นวันๆ2วันมาดูทีนะครับแต่คือพอทำวิเคราะห์เราก็ต้องดูทุกวันอยู่แล้วเพราะนั้นระหว่างวันผมไม่ได้มาดูเนี่ยก็ต้องปล่อยถูกไหมนะครับเพราะนั้นผมอาจจะไม่ได้เล่นจังหวะนี้แต่ผมเล่นจังหวะไหนจังหวะ day ขึ้นไปแล้วครับจังหวะ4ชั่วโมง up ขึ้นไปแล้วครับนะจังหวะโหที่ผมคิดว่าสั้นที่สุดก็คือ4ชั่วโมงแล้วแหละซึ่งล่าสุดก็ cut loss เหมือนกันถูกไหมก็ไม่ใช่เทวดาถูกไหมไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคานะก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับคนเล่นชั่วโมงกรอบนี้ครับพิจารณาดูสู้ไม่สู้แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับต่อไปจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรานะครับก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับทีมงานของเราส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถกด add Line แอดที่อยู่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีซื้อขายทองคำกันได้เลยถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานของเราครับได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้กำลังใจอย่างเดียวแอดมินไม่พอกินแน่ๆครับนะฝากกันเอาไว้นะสำหรับวันนี้ขอตัวฝากกันไว้เท่านี้แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์เดี๋ยวจะอัปเดตบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ให้ในช่วงเช้าแล้วก็รอบเย็นครับอย่าลืมติดตามรายการใหม่ของเราด้วยนะครับรายการที่ต้องบอกว่าเราจะไปตามแกะประเด็นของมือใหม่กันไปติดตามข้อผิดพลาดข้อบกพร่องของมือใหม่นะครับซึ่งถ้าเกิดใครตามช่องอยู่จะมีรายการใหม่ที่เพิ่งคลอดมาในเมื่อสัปดาห์นี้ก็คือรายการมือใหม่พาเทรดกับโทนี่นะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการขึ้น battle ขึ้นชนกันระหว่างผมกับคุณโทนี่ครับมาเคาะประเด็นมาแกะประเด็นสำหรับมือใหม่กันนะครับว่าพลาดตรงไหนไม่ดีตรงไหนควรแก้ตรงไหนแล้วผมก็จะได้รู้ปัญหารู้ประเด็นของมือใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับบางทีผมวิเคราะห์เราจะอยู่ใน คนที่อย่างน้อยจะมีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะครับแต่บางทีมือใหม่ที่แบบใหม่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์แรกที่คุณโทนี่เทรดและเป็นสัปดาห์แรกที่ผมจะได้ขึ้นคุยกับคุณโทนี่นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ห้ามพลาดเวลา 3 ทุ่มในรายการใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ